สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ศึก ONE ลุมพินีนะครับเริ่มต้นไปแล้วหลายสัปดาห์นะฮะพื้นเวทีแล้วก็เชือกเวทีที่มีสีขาวสวยสดเนี่ยเป็นสีที่ดึงดูดการถ่ายทอดสดได้เป็นอย่างมากเลยนะครับเวทีที่มีสีขาวแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นในเมืองไทยนะแล้วก็มีไฟต์ต่อย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับในรายการการแข่งขันแอดมินดูไปดูมานะครับทำให้อดคิดถึงศึกหนึ่งในอดีตไม่ได้นะวันนี้จะมาพูดถึงศึก เอ็ม เอ็ม เอ ในอดีตนะครับที่มีความยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็สนุกมากๆศึกหนึ่งของโลกนะในสมัยอดีตยุค เอ็ม เอ็ม เอ ที่กำลังเฟื่องฟูนะครับแล้วนักกีฬานี่ก็ยังไม่ได้ mix สไตล์กันมาแบบเต็มร้อยในปัจจุบันนะฮะโดย UFC นั้นเป็นหัวหอกในฝั่งอเมริกานะครับส่วนที่ญี่ปุ่นจะเป็นศึก PRIDE FC นะครับถูกต้องครับวันนี้ผมจะพูดถึงศึก Pride กันนะถ้าเกิดใครได้ทันดูศึก Pride ในยุคนั้นนะฮะแหมมันเป็นยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคลิปที่เกิดมีใครเอามาลงนี่ก็ยังไม่ค่อยชัดนะฮะ YouTube ก็ยังไม่มีอ่ะกว่าจะได้ดูคลิปสั้นๆกันเนี่ยก็ต้องมีฝรั่งมีคนญี่ปุ่นอัดจากหน้าจอทีวีแล้วอัดคลิปมาลงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะฝากไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ประมาณร้อยกว่าเมกอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็จะมีบอร์ดสนทนากระทู้ต่างๆนะครับแล้วแอดมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่นอกจากที่ดู เค วัน แล้วก็จะดู PRIDE FC ด้วยนะซึ่ง PRIDE FC นะครับแม่งโคตรมีมนต์เสน่ห์ยิ่งกว่า UFC อีกอะในความรู้สึกของผมอะคือจริตของญี่ปุ่นในการ create ออกแบบนี่มันแบบเรียกได้ว่าเอาเวอร์วังอลังการไว้ก่อนน่ะ เพลงประกอบรายการก็เรียกได้ว่าจดจำติดหูมาถึงทุกวันเนี่ยมีความตื่นเต้นมีความมันเป็นอย่างมากเลยการคัดเลือกนักสู้มาสู้ในศึก PRIDE FC นะครับผมยอมรับเลยนะครับว่าโปรโมเตอร์ก็ทำได้ดีมากเพราะว่ามีการเลือกไปถึงความหลากหลายของศาสตร์วิชาการต่อสู้นะครับไม่ได้เน้นเอาเฉพาะแต่พวก เอ็ม เอ็ม เอ เรียกได้ว่า เอ็ม เอ็ม เอ จ๋ามาเลยอ่ะ มาถึงก็มาจ้องล็อกกันลงไปนอนคล่อมกันยาวอะไรแบบนี้ทาง Pride จะไม่ได้เอาแบบนั้นมานะ Pride จะคัดเอานักมวยที่มี character โดดเด่นมาด้วยนะฮะแล้วก็การประกบคู่เจอกันในแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้มีสิ่งแปลกๆมีท่าจดจำไปตราบนานเท่านานนะฮะหลายคู่เลยมาจนถึงทุกวันเนี่ยเอามาว่ากันถึงเรื่องนักมวยในรายการก่อนนะครับนักสู้ที่จะถูกคัดเลือกมานั้นนะครับมีหลากหลายนะแล้วก็มีทั้งมวยนอนมวยยืนอะไรแบบเนี้ยคนที่เป็นมวยนอนแบบจับหักล็อกเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้เปรียบเสมอไปนะฮะการแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ บนสังเวียนที่มีเชือกเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าเลยถ้าเกิดมาดูในศึก Pride อ่ะแล้วแถมมีเตะหัว soccer kick ได้อะไรแบบเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าแม่งสะใจมากอ่ะโดยผมจะขอแบ่งนักสู้เป็นกลุ่มๆให้เห็นถึงความหลากหลายนะฮะโดยบางคนก็อาจจะอยู่มากกว่าหนึ่งประเภทนะฮะมาดูที่ผมแบ่งเอาตามนี้แล้วกันเนาะคัดมาแบบเด่นๆเลยนะฮะพวกที่มาจากมวยปล้ำนะครับเป็นสไตล์ wrestling shoot style นะฮะพวกนี้จะมีพื้นฐานการปล้ำล็อกแล้วก็เตะได้รุนแรงนะครับเพราะว่าฝึกมวยไทยมานะฮะรวมถึงมีเทคนิคท่า submission ด้วยนะครับแต่ว่าพวกเขามาจากมวยปล้ำที่เป็นมวยปล้ำอาชีพเป็นการแสดงอ่ะการใช้ท่า submission อะไรต่างๆก็อาจจะไม่ใช่จังหวะจริงนะฮะโดยก็ยกโขยงกันมาหลายคนเลยครับหลักๆแล้วจะมาจากสถาบันสมาคม ยู ดับเบิลยู เอฟ นะฮะเช่นโนโบฮิโกะทาคาดะคิโยชิทามูระคาซูชิซากุระบะเป็นต้นนะฮะดังนั้นพอพวกมวยปล้ำแสดงมาเป็นการต่อสู้จริงเนี่ยมันก็เกิดความจริงขึ้นนะฮะนั่นก็คือว่า ในระดับการแสดงเก่งอย่างพวกโนบุฮิโกะทาคาดะเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ ยู ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยเวลาปล้ำโชว์ทีนึงเนี่ยแหมหลุดท่าล็อกท่าหักแขนท่าหักคอได้สารพัดเลยนะครับในมวยปล้ำอาชีพ พอมาสู้จริงครับในความเป็นจริงก็คือไปไม่เป็นนะฮะโดย PRIDE FC นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับอาศัยชื่อเสียงของทาคาดะในการปล้ำมวยปล้ำอาชีพนะฮะมาครั้งแรกนะฮะมาสู้ครั้งแรกในชีวิตอะก็เจอกับลิกสันเกซี่เลยอะสุดท้ายนะครับทาคาดะก็โดนจับล็อกหักแขนนะฮะแล้วก็ยอมแพ้ไปนะครับเจอกันสองครั้งก็แพ้ราบคาบทั้งสองครั้งอ่ะแล้วในทางกลับกันนะครับคนที่มีชื่อเสียงในด้านมวยปล้ำการแสดงน้อยกว่าอย่างคาซูชิซากุระบะเนี่ยกลับมาได้ดีในการต่อสู้จริงใน PRIDE FC นะฮะ แล้วก็เป็นคนที่พาวงการ MMA ของญี่ปุ่นเนี่ยสู้กับชาวต่างชาติได้อย่างสนุกเลยอ่ะ กลุ่มถัดมานะครับก็จะเป็นพวกยักษ์ใหญ่จอมพลังอ่ะศึก Pride ก็มักจะจัดพวกนี้มาบ่อยมากนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกอาศัยความใหญ่แล้วก็ character มันน่าดู จัดมาเจอคนที่เล็กกว่ามันก็น่าดูอ่ะยกตัวอย่างเช่นไจแอนท์ซิลวาซูลูซินโฮแซมมี่ชิลบ๊อบแซฟเป็นต้น โดยบ๊อบแซฟในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ดุร้ายอาละวาดนี่เห็นสไตล์นี่นึกว่าเป็นคิงคองเลยอ่ะหมัดหนักทุบตุบตับตุบตับมั่วไปหมดได้ลุ้นน่ะสมชื่อ The Beast เลยนะ ไม่ใช่บ๊อบแซฟในเวอร์ชั่นหลังจากนั้นน่ะที่เป็นเวอร์ชั่นใจเท่าจิ๋มมดอ่ะ กลุ่มถัดมาจะเป็นพวกที่ดังมาจาก UFC นะครับแล้วก็จะมาแข่งที่ Pride นะจะมาทีหรือจะมาแบบบางครั้งบางคราวก็สุดแล้วแต่คนนะครับยกตัวอย่างเช่นจอร์จบาร์เน็ตรอยเกซี่แกรี่กรุดดิตเควินเลนเดอร์แมนมาร์คโคแมนเป็นต้นนะฮะกลุ่มถัดมาก็จะเป็นพวกปล้ำจับหักล็อกนะฮะที่เป็นระดับยอดฝีมือนะครับจากหลากหลายวิชาการต่อสู้นะครับยกตัวอย่างเช่นอันโตนิโอโรดิโกโนเกียล่าแดนแฮนเดอร์สันฮิเดฮิโกโยชิดะริกสันเกซี่เฟโดอิเมเลียเนนโกกลุ่มถัดมาจะเป็นพวกมวยยืนนะครับที่ฝึกทั้งมวยไทยคิกบ็อกซิ่งอะไรพวกเนี้ยพวกนี้จะอาวุธต่อสู้นี่เรียกได้ว่าเตะต่อยรุนแรงนะครับสามารถสู้กับพวกนอนจับหักล็อกได้อย่างสนุกสูสีเลยนะ เวลาน็อกนี่ก็เอากันซะหน้าแหกหน้าเละกันมาหลายคู่แล้วอะ ก็จะมีพวกวันเดเล่ซิลวา มาร์คฮัน ควินตันแลมเพจแจ็คสัน เมียโคโคครอปถัดมาก็จะเป็นพวกมวยปล้ำอาชีพนะฮะ อันนี้จะเป็นคนละกลุ่มกับพวก ยู ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ ซึ่งพวกนี้ก็จะได้ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็มีความอึดถึกทนด้วย โดยพวกเขาอาจจะมีเทคนิคการต่อสู้อยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าการสู้จริงล็อกจริงโดนเตะต่อยกันจริงๆเนี่ยก็คงไปวัดกันที่หน้างาน ถ้าจับคู่เจอพวกไม่แข็งมากก็สนุกอยู่อ่ะ ยกตัวอย่างพวกนี้ก็เช่น คาซุยุกิฟูจิตะ นาโอยะโอกาวะ โยชิฮิโร่ทากายาม่า ถัดมาจะเป็นกลุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงของญี่ปุ่นนะครับที่มีระดับแชมป์รายการเล็กรายการน้อยในประเทศนะฮะ เช่นพวกแพนคลาสชูโตดีฟพอมาสู่ศึกที่ใหญ่กว่าก็เป็น Pride FC นะครับ พวกนี้ก็จะมีเช่นทัตสึยะคาวาจิริ เลียวโคนัน ทากาโนริโกมิ ยูกิคอนโด ชินยะอาโอกิ อิคุฮิสามิโนวะนะฮะ พวกนี้เป็นต้น นี่คือความหลากหลายในศึก Pride FC นะครับที่พอจับพวกนี้มาเจอกันไปมาไปมาตามแต่รุ่นของตนเองนะฮะ บวกกับมันเป็นยุคที่ MMA ยังพอเห็นความแตกต่างในตัววิชา แล้วเอกลักษณ์ของนักสู้แต่ละคนนะฮะแม่เรียกได้ว่ามีอย่างเต็มเปี่ยมอ่ะ การประกบคู่มวยที่สูสีได้เสียกันพอมาเจอกันมันก็เลยดูสนุกนะฮะ character แต่ละคนนี่ก็โดดเด่นมากนะการแต่งกายการเปิดตัวนักมวยเนี่ยเรียกได้ว่าเวอร์วังอลังการดึงดูดหมดเลยอ่ะ แถมมีการทำ story วี ที อาร์ ความบาดหมางความแค้นการโคจรมาพบกันของนักสู้ทั้งสองคนอะไรแบบเนี้ยญี่ปุ่นทำออกมาโคตรดีอ่ะอย่าง fight มิราโคโคครอปเจอกับวันเดเลซิลวาอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าบิว วี ที อาร์ การโคจรมาเจอกันแบบน่าดูมากนะฮะทั้งคู่เดินออกมาจ้องหน้ากันบนเวทีเรียกได้ว่าจ้องตากันแทบจะแดกกันน่ะไม่กระพริบตาเลยอ่ะ มุมภาพการถ่ายทอดสดก็สวยนะฮะภาพโปสเตอร์ต่างๆหนังสือต่างๆก็โคตร create โคตรดีแอดมินก็สะสมไว้หลายเล่มนะครับหนังสือพวกนี้มีภาพที่สวยอยู่เยอะยุคนั้นเลยเป็นยุคที่ PRIDE FC นะครับดูสนุกได้รสชาติกว่า UFC ด้วยซ้ำนะถ้าใครไม่เคยเห็นช็อตเหล่านี้นะครับ ว่า PRIDE FC มันสนุกขนาดไหนนะครับก็ลองไปค้นดูได้นะครับมันมีเสน่ห์จริงไหมนะครับลองไปค้นดูนะอย่าง fight ของเควินแลนเดอร์แมนนะครับจับเฟโดนะครับ suplex ลอยลงมาหัวปักพื้นอะไรแบบเนี้ยควินตันแลมเพจแจ็คสันนะครับจับริคาโดอาโรนา powerbomb ลงเวทีมิราโคโคคลอปนะฮะเตะเบิร์ดกะโหลกวันเดเล่ซิวาหลับกลางอากาศหรือทาคายาม่ากับดอนฟลายนะครับต่างคนต่างตันหน้ากันไปคนละหลายสิบหมัดนะครับเป็นช็อตเด็ดตลอดกาลเช่นกันนะเนี่ยลองไปหาตัวอย่างแบบนี้ดูได้นะนอกจากนี้นะครับก่อนแข่งนะยังมีพิธีเปิดตัวนักมวยนะครับมีการแสดงมีดนตรีมีอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าอลังการมากอ่ะ แล้วก็โนบุฮิโกะทาคาดะนะครับที่ภายหลังผันมาเป็นสัญลักษณ์ของรายการ PRIDE FC เนี่ย ก็มีโชว์ของเขาด้วยนะก็นุ่งผ้าเตียวนะครับโชว์แก้มก้นขาวจั๊วะเลยอ่ะยืนตีกลองไทโกะนะความขาวนวลของตูดทาคาดะเนี่ยก็ยังติดตามแฟนๆมาถึงทุกวันนี้อ่ะ โดย PRIDE FC ครับก็ล่มสลายลงไปเรียบร้อยนานแล้วนะก็สิริรวมจัดมาก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองพันเจ็ด อ่ะ การล่มสลายนั้นเริ่มปี สองพันหก นะฮะเริ่มมีปัญหาทางการเงินนะแล้วก็มีข่าวว่า Pride เนี่ยเขาเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยากุซ่านะเงินสีเทาอะไรต่างๆพวกเนี้ย ทำให้บริษัทต่างๆที่ร่วมเป็น partner เป็นสปอนเซอร์เนี่ยทยอยยกเลิกสัญญานะครับจนเจ๊งบงในที่สุดนะฮะแล้วก็ขายกิจการให้ UFC นะแต่ UFC ก็เหมือนก็จะผลักดันแค่นักกีฬาบางคนนะฮะแล้วก็ไม่ได้ต่อยอดอะไรใน Pride ต่อนะ นอกจากได้ลิขสิทธิ์วิดีโอทั้งหมดมาอยู่ในกำมือแฟนมวย MMA ในยุคอดีตนะผมว่าคิดถึง PRIDE FC แน่นอนเลยแล้วก็เป็นแฟนมวยในยุคปัจจุบันนะครับถ้าเกิดไม่เคยดู PRIDE FC นะครับลองไปค้นหาดูใน YouTube นะจะเห็นได้เลยว่าบรรยากาศมันโคตรล้ำมากแล้วก็เป็น MMA ที่เรียกได้ว่ายุคนั้นมันสนุกจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะสวัสดีครับ